สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวแต่งหน้าไปเดินห้างนะคะ แต่งหน้ายังไงให้ไปเดินห้างให้เป็นที่สนใจให้ดูสวยให้ไปสะดุดตาผู้ชายแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราลงบำรุงนะคะ ลงบำรุงกันแดด เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาลงนี่เนาะ ก็พูดถึงการไปเที่ยวห้างเนาะ ถ้าไปเที่ยวแล้วก็ ไปหน้าสดกับไปหน้าเนี่ยก็มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ อะไรเงี้ย ถ้าไปแบบสวยจัดเต็มฉ่ำๆมันก็อย่างว่าเนาะ คนก็ไปเดินห้างก็อยากเจออะไรสวยๆอะไรเงี้ย ถึงเขา ถึงมันไม่ใช่แฟนอะไรเงี้ย ก็อยากเจออะไรสวยๆเจอแบบ ผีอะไรเขาหน้าผีๆแก่ๆเนี่ยก็ไม่ได้ว่าใครนะ แต่ว่าคือมันก็ไม่เจริญหูเจริญตานะ แต่อย่างเออเราก็ไปแล้วก็อาจจะได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะมีชายหนุ่มชายหนุ่มมาจิกเราบ้างหรืออาจจะจิกชายหนุ่มอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าไปเดินห้างถ้าเราสวย คนก็ต้องมอง ใครก็อยากมอง เราจะไปแบบหน้าสดบ้างอะไรบ้าง อันนั้นก็เรื่องของ ก็เรื่องก็แล้วแต่เขาแล้วแต่ละคนนะ แต่ว่าถ้าเราไปแล้วเราสวยก็มันก็เป็นที่เจริญหูเจริญตาของคนที่พบเจอเนาะ เนี่ยก็ว่าจะไปฟิวเจอร์รังสิตว่าจะไป อีฟแอนด์บอย คือเครื่องสำอาง เพราะว่าเห็นว่า อีฟแอนด์บอย ของเยอะมาก มาอยู่ มาอยู่ปทุม มาอยู่รังสิต มาอยู่ปทุม อยู่นครคลองหลวงสองปีแล้ว สามปีแล้วเนี่ย ยังไม่เคยไปเลยอ่ะราคาลงรองพื้น อันนี้ก็รองพื้นก็ผสมเหมือนเดิม แต่วันนี้จะผสมของเขาประมาณกี่หน่อย มันก็จะดูสีก็จะดูคล้ำ ดูคล้ำกว่าทุกครั้ง บางคนก็ชอบแต่งหน้าให้ดูขาว บางคนก็แต่งหน้าให้โทนสีธรรมชาติ โทนสีกับผิว ก็แล้วแต่ นั่นก็เป็นเทคนิคของใครความชอบแต่ละคน แต่คือแต่งแล้วทุกคนสวยขึ้นแน่นอน พูดแค่นี้ค่ะ ฉะนั้นก็จะแต่งยังไงให้สวยก็คือ แต่งยังไงก็สวย คือทาแป้งแค่นี้เนี่ยหน้ามันก็เนียนแล้ว คือเราก็ได้ความสวยมาหนึ่งระดับแล้ว ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องอู้นู่นนี่เยอะแยะอะไรเงี้ย บางทีอาจจะลงทวงผิดเบอร์บ้าง หน้าลอยหน้า หน้าลอย หน้าเทาบ้างอะไรนะ ก็อย่าไปซีเรียสยังไงก็สวยขึ้น เรายังไงก็สวยกว่าหน้าสด แล้วก็เราก็ค่อยปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เอาวันนี้เราใช้รองพื้นผิดเบอร์ไปนะอะไรเงี้ย หน้าโดดอะไรเงี้ย สวยแต่ผู้ชายมองเยอะอะไรแต่มันก็บอกมันก็ไม่มีอะไรการันตีได้อะไรเงี้ยเราอาจหน้าเทาแต่อาจจะมีคนชอบก็ได้อะไรเงี้ย นะคนเรามันชอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่คือยังไงคือเราหน้าสวยเราไปก็โอเคก็แต่ว่าแต่งหน้าสวยแค่ผู้ชายจะชอบบางคนก็ชอบผู้หญิงธรรมชาติอะไรเงี้ยก็ไม่รู้สินะเราก็ เราก็เป็นตัวของตัวเองอ่ะเราก็เราก็ ก็ต้องสวยอ่ะเพราะว่าโอกาสที่การเป็นแม่บ้านแล้วจะมาสวยอย่างเงี้ยก็โอกาสก็จะน้อยและฉะนั้นสำหรับที่สาวๆที่เป็นโสดๆอยู่นะคะอยากสวย ก็จัดลุยค่ะอย่าไปรุนเพราะว่าถ้าคุณมีสามีแล้วแล้วคุณก็มีลูกแล้วคุณก็จะโอกาสที่คุณจะสวยก็จะยากนอกจากคุณได้ผัวรวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นไปเดินห้างเราก็ต้องสวยก่อน ส่วนเราจะเป็นคุณแม่อะไรก็คือเราก็ควรจะสวยไว้ก่อนนะคะ เพราะยังไงความสวยก็คือบันไดของทุกอย่างค่ะ อาจจะเจอแมวมองอะไรอย่างเงี้ยอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็บอกไม่ได้เนาะสมัยแต่ก่อนเขาก็ชอบเดินบึงคลองเนาะ แมวมองจะอยู่ธรรมะบึงคลองแต่สยามเยอะ รังสิตก็มีหน้าที่นะฟิวเจอร์ก็ร้านอาหารอะไรกันในห้างก็เยอะก็มาเที่ยวกันนะช่วยกันที่เศรษฐกิจกันสตาร์บัคสตาร์บัคอุ้ยสตาร์บัคมีทั้งหลายร้านเนี่ย ลง shading แล้วลงไฮไลท์แล้วก็ลงแล้วก็กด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 นะคะ กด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 เหรอ กดให้มันกระจายให้มันดูฟรุ้งฟรุ้งฟริ้งนะคะ กดค่อยๆใจเย็นๆนะ ค่อยๆกดค่อยๆกดค่อยๆกดแล้วก็หน้าเราก็จะใสเราก็จะไร มันจะให้เราดูหน้าใสขึ้น ถ้าอยากให้หน้าแบบขาวๆวิ่ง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 ใส่เถอะ อย่าได้แคร์นะคะ เพื่อนบ้านมา เดี๋ยวก่อนเพื่อนบ้านมานะคะ นะคะเดี๋ยวโอ้ยทำไมมืดจังเลยวันเนี้ย
เนี่ยเห็นบอก
ฝนจะตกเหรอ
บอกว่าให้แดดแต่เครื่องมือแล้วมันขึ้น
มันครึ้มเลยอ่ะ
ใส่เลยเหรอใส่ขา มันถือแดด
ตัวซวยอะแกอ่ะ นี่ข้างบ้าน ครึ้มมากเลยฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ว่าเข้าไปในห้องอีกอะ
กดกดกดนะคะ กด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 แล้วก็ลง shading เรามาลง shading แต่วันนี้จะเดี๋ยวลง shading ทีหลังดีกว่าเนาะวันนี้จะเป็นเปลี่ยนการสไตล์การแต่งหน้าไปเรื่อยเนาะจะได้ดูว่าเออลง shading ทีหลังแล้วลง shading ก่อนไหนดีกันเดี๋ยวไฮไลท์ที่จมูกนิดนึง ค่ะ ซับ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 ก็ได้ นี่หน้าเรามันเยอะมากแล้วก็ซับนิดนึง ซับนิดนึงนะคะความเพื่อความสวยนะคะ แล้วเราวันนี้มาทาแป้งจะใช้แป้งตัวไหนดีวันนี้ก็ ขอใช้ตัวนี้ดีกว่า Cover Mark ตัวนี้จะแป้งก็โอเคนะแต่ว่าอาจจะถูกนิดนึงมันก็ไม่ถูกนะสองร้อยกว่าบาทสามร้อยเนี่ยจะไม่ผิด แต่ถ้าตัวตัวตัวเนี้ย แพงจะดีมากเป็นแป้งแป้งโปร่งแสงใช้ดีจริง confirm นะคะอันนี้แต่นี้ก็ก็รอดนะคะสวยเลยแล้วก็สวยเนียนอะแต่คืออันนั้นตัวนั้นมันอาจจะได้ความใสจากการเป็นเป็นแป้งโปร่งแสงเนาะ แต่วันนี้ไม่ได้ลงพื้นลงพื้นที่ที่ฝีปากนะคะเป็นฝีปาก กดกดกดไปนะคะกดกดแป้งจริงไม่ต้องใช้เยอะนะ นิดเดียวเอง ก็กดกดไปเลยว่าแป้งคือมันไม่ได้ทำให้หน้าใสจริงคือมันไม่ได้ทำให้หน้าใสคือการที่เราใช้แป้ง แป้งฝุ่นก็เพื่อ มันซับความมันอะซับความมันที่หน้าแล้วก็ให้คือพอแล้วก็แป้งตัวแป้งก็มันก็จะปิดรูขุมขนเรามันก็เลยทำให้เราหน้าใส ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้เพราะว่ามันคือใช้แค่มันหน้าหายมันอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะหน้าเราหน้าก็จะเนียนแต่ถ้าเราหน้าใสก็ซับความมันโอ้ยหน้าใช่หน้าใสถ้าเรามันเราก็ซับความมันก็แค่นั้นคือจบ ก็ไม่มีอะไร จะใช้แป้งซับก็ได้แต่ใช้กระดาษ แต่เราต้องใช้กระดาษเช็ดก่อนดีกว่าอ้าว นะคะ ต่อไปเราก็มาเขียนคิ้วกัน เขียนโครงแล้วเราก็ระบายนะ เนี่ย ระบายอย่างนี้ แต่ถ้าใครถนัดเขียนเป็นลายเส้นก็ได้นะแต่นี้ก็ลายเส้นก็จะไม่โอเคเท่าไหร่เพราะเป็นคนที่หนึ่งคนหน้ามันมากแล้วสองก็คือ ขนคิ้วมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วมันเหมาะกับคนที่มีขนคิ้วนะเขียนคิ้วเป็นลายเส้นเหมือนคิ้วสายมิติเนี่ยถ้าคนมีขนขนคิ้วอยู่แล้วแล้วเขาไปเขียนเพิ่มสายมิติคือมันจะเพิ่มความหนาของขนแล้วก็ มันก็จะดู คิ้วเยอะขึ้นแล้วก็หนาขึ้นแล้วก็ ดูสวยดูธรรมชาติด้วย แต่การเขียนเราเขียนคิ้วเป็นเส้นเหมือนกันเวลาแต่งหน้าน่ะมันก็จะทำดูเป็นธรรมชาติมันก็จะไม่ มันไม่เข้มอ่ะเออแล้วก็แต่ก็อยู่ที่คนชอบนะบางคนคือมันธรรมชาติจริงแล้วก็ นี่ก็ไม่ชอบเขียนเพราะมันยาก ว่าแต่งหน้าธรรมดาก็ครึ่งชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยถ้าไปมัวเวลาไปนั่งเขียนคิ้วเป็นเส้นเส้นอีกอ่ะ ก็คือมันก็ต้องฝึกใช้เวลาฝึกอีกเป็นระยะหนึ่งอ่ะ เพราะการเขียนอ่ะแล้วคือดินสอเขียนคิ้วก็ต้องเป็น อ่าดินสอเป็นแข็งอ่ะ เนื้อแข็งอ่ะ เพราะว่าถ้าจะเป็นนิ่มๆมันจะเขียนไม่สวย มันต้องเป็นแข็งก็คือต้องเหลาคมกริบมันเขียนเขาจะเป็นเส้นเส้นเล็กๆสวยๆแต่ถ้าเขียนเป็นเส้นใหญ่มันก็จะไม่สวยไง มันก็จะดูมันไงไม่รู้มันดูหลอกอ่ะเออมันก็จะดูไม่ไม่ไม่เป็นมิติ แต่ก็แต่คือตอนนี้คิ้วอย่างเงี้ยเราก็ดินสอเขียนเรียกก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนอย่าไปซีเรียสหน้าเราแต่ยังไงก็สวยขึ้นแต่ถ้า ขยับก็ต้องฝึกอะแต่มันเป็นเทรนด์อะการเขียนคิ้วอะพอฝึกเสร็จอ่ะมันเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้วอะไรประมาณนี้ อันนี้คือพื้นฐานในการแต่งหน้าเลยเขียนคิ้วแบบนี้ แต่เขียนก็บอกแต่คือบอกจริงคือสามมิติก็เขียนก็สวยนะถ้าเขียนได้ ก็สวย ก็ต้องยอมรับว่าสวยเพราะว่าเขาสวยจริงมันดู มีธรรมชาติแต่มันเหมาะคนที่มีขนคิ้วแต่นี่คือหัวคิ้วเรามีแต่ปลายหางคิ้วเราไม่ค่อยมีขนไง จริงๆก็อยากสักแต่เนี้ยเราแต่งหน้าเป็นแล้วอะไรเราก็อยากเปลี่ยนทรงคิ้วนะวันนี้เอออยากเขียนคิ้วเส้นเล็กเส้นใหญ่เราเขียนได้ไงแต่ถ้าเรามีคิ้วแล้วก็คือ มันจบอ่ะ มันไม่สามารถเปลี่ยนทรงคิ้วอะไรได้แล้ว ถ้าเราจะเปลี่ยนทรงคิ้วก็คือ ต้อง ต้องเอารองพื้นมามาปิด คิ้ว ที่สักอ่ะคิ้วสีมันโอเคไปแล้วมันก็ไม่โอเคใช่ไหม มันก็ไม่โอเคแล้วก็ อยู่แบบนี้กว่า ว่าพูดถึงรังสิตเนาะฟิวเจอร์รังสิตนี่ก็ มีที่เที่ยวมีที่กินแล้วก็ลานน้ำพุเขาก็มีกิจกรรมบ่อยนะที่ห้างเนี้ย ใครอยู่โซนเนี้ยมาเที่ยวได้ถึงไม่อยู่ก็มาได้นะเพราะจริงๆอ่ะถ้ามีอะไรตรงเนี้ยก็คือมาเที่ยวได้เพราะว่ามันมีรถตู้เป็นศูนย์รวมของรถตู้ของที่นี่เลย จริงๆมัน รถตู้เยอะมาก คือรถตู้แทบจะมีทุกสายเลยที่มาที่มาจะที่มารวมกันที่นี่อ่ะ เอาแปรงหายอ่ะแปรงหายอันหนึ่ง เนี่ยแค่นี้ตาเราก็เปลี่ยนแล้วตาเราก็จะแบวแล้วจริงๆนะคือถ้าเราไม่ชอบเป็นแต่งตัวเข้มอ่ะจะเป็นสีทองนะคะเพราะว่าแต่งชุดสีทองจะเป็น ต้องเปลี่ยนสีทองนิดนึง จะได้ปังๆนะคะวันนี้ เขียนประมาณสามส่วนสี่ของตาก็ได้นะคะแต่ก็ปัดมาอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมมันก็จะออกทองนะ มันก็จะสวยหวานขึ้นแล้วก็เราเอาสีทองเข้มอีกทีหนึ่งอันนี้มันจะออกเป็น ทองน้ำตาลนะ ตวัดเป็นตัวซีแบบนี้แค่คัดเบ้าเห็นไหม ก็ช่ำๆแล้ว แล้วก็ปัดให้มันเชื่อมกันแค่นั้นก็สวยแล้วอันนี้ก็ปัดอย่างนี้ ฉ่ำแล้วไหมคะ แล้วก็เราก็มาปัดใต้ตาด้วย เสร็จแล้วก็มาเขียนใต้ตาก่อนนะคะ อ๋อโอเคนะ เขียนขอบตาล่าง เห็นไหมตาเราก็จะคมสวยแล้วก็จะมีวิงวิงแบลเนี่ย วิงวิงของไอตัวสีน้ำตาลที่ทาไปเมื่อกี้ไอตัวสีทองที่เราทาไปเมื่อกี้ ไม่ต้องเยอะนะใต้ตาเอาเบาๆพอ นี่แล้วก็มา ปัดแก้มก่อนนะคะ เอาเรื่อยๆเรื่อยๆพอไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาลง shading กัน เห็นไหมเนี่ย shading ก็สวยอยู่แล้วเนี่ย shading นะคะ ทาที่จมูกมาเลยนะคะ นี่ก็ใช้แปรงนะคะ เอาเบาๆใดๆก็ได้ไม่ต้องเยอะ กรอบหน้าเราก็ได้ดูชัดว่าเออเราหน้าใสหน้าเรียวจริงนะคะเสร็จแล้วแล้วก็ ปัสมาคาร่านะคะ คราสีไหนดีอันนี้นะคะอันนี้ซื้อจากงานวัดมาที่อันนี้จะมีสีขาว สีขาวมันก็จะทำให้ดูหนาแล้วก็ วันนี้อยากได้หนาแล้วก็เพิ่มความหนานิดนึง ยังไม่ได้ซื้อขนตาเลยว่าจะไปอีเวนต์บอลจะไปซื้อขนตาเดี๋ยวจะได้มีรีวิวใส่ขนตาปลอมยังไงให้สวย นี่ก็ไม่ได้ใส่ตั้งนานแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงจะใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยแค่นี้ก็เราก็เดินออกข้างนอกได้แล้วนั้นจริงคือก็สวยแล้วอะ ขนตาอยากได้งอนมากก็ดัดเยอะๆอยากได้งอนน้อยก็ไม่ต้องดัดเยอะ แต่ขนตีมัสคาร่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นมัสคาร่าแบบต่อต่อขนตาอยู่แล้ว คืออยากได้ยาวก็ ปัดหลายๆรอบปัดไว้ให้แห้งแล้วก็ปัดไว้ให้แห้งแล้วก็ต่อมาปัดให้แห้งแล้วก็ปัดใหม่ปัดให้แห้งแล้วก็ปัดใหม่ จบนะคะเห็นไหม สวยแก้มเกิ้มสวยแล้วก็เดี๋ยวมาทาปากนิดนึงคอ ปากก็ใช้สีสีอ่าน้ำตาลออกส้มๆนะคะ แค่นี้ค่ะแล้วเราก็หาลิปมันมาทานะจ๊ะ เดี๋ยวนะหาลิปมัน เนี่ยแค่นี้เราก็ไปเดินห้างได้แล้วนะออกจะเรื่อยๆเบาๆซับซอ แต่ว่า ได้ใส่นะคะ จะว่าแต่งแต่งหน้าเหมือนไม่ได้แต่งก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเราก็ลงรองพื้นหน้าเราก็จัดเต็มขนตาคิ้วเคิร์แล้วก็โอเคนะคะวันนี้ก็จบกันเลยนะคะวันนี้แต่งหน้าไม่นานเนาะแต่ก็นานอยู่เนาะอะไรเงี้ยเพราะว่า วันนี้กดคนกดสมาธิเยอะ ก็วันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ